ในที่สุดก็ได้กินแล้วจ้า หมากเสาวรสที่ข้อยซื้อมาปลูกตั้งแต่ปีกายนี้ 4 เดือนที่รอคอย เอามาปาดกินเบิ่ง ทีแรกก็คิดว่ามันสิส้มล่ะเนาะ เว้าพื้นหน่วยนั่นใหญ่คักอยู่จ้า แต่ว่ารสชาติจั่งใดก็จั่งค่อยมาซิมนำกันเบิ่ง คือจั่งอั่นเฮาใส่ปุ๋ยล่ะเนาะ มันใส่ปุ๋ยแล้วมันก็เลยแม่นสิดกส่ำใดก็หน่วยใหญ่เด้อนี่เด้อ อิหยังก็แล้วแต่เนาะ คันบ่ใส่ปุ๋ยนี่บ่ได้กินเลยเด้เนาะ ซุมื้อนี้เนาะ พี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ มีดข้อยก็ลืมเอามา ก็ได้มีดสองคมอยู่เฮือนอยู่ไฮ่ห่างๆ นั่นล่ะ บ่เข้าก็บ่เข้า แต่ดีกว่าบ่มีอยู่ดอกเนาะ พี่น้องเนาะ พวกเจ้าว่าบ่ มีดสองคมหมดแล้ว ปาดเอาโลดแล้ว มื้อนี้ก็ได้มาสามหน่วยจ้า แต่ว่าก็แซ่บอยู่ สามหน่วยนี่ก็ได้ หน่วยหนึ่งมันหล่นถิ่มแหม คนบ่ไปเบิ่งจักเทื่อหลาย เสาวรสนี่ก็บ่ได้กินใส่บักพริกดอกจ้า สิใส่กับน้ำปลาซื่อๆ น้ำปลาทิพรสน่ะนะ มีความหวานๆ อมเปรี้ยว เปรี้ยวจักหน่อย แต่ว่าหวานหลายกว่า หอมหอม กลิ่นเสาวรสเนาะ โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ของข้อยซื้อมาหกต้น ยังเบิดทุกต้น บ่ตายจักต้น เดี๋ยวนี้กำลังดกเต็มต้นอยู่ ให้มันเลื้อยไปนำไม้ที่ข้อยเฮ็ดไว้นั่นแหม เดี๋ยวนี้ยอดมันกำลังสิเลื้อยไปจ้า เคยได้เอามากินแล้วยอดมันก็ได้ แต่ว่าคันถ้าสิสำหรับผู้มักก็สิมักอยู่ดอก คันว่ามันขม เอามาลวกกินกับแจ่วกะปิก็สิเข้ากันจักหน่อยอยู่ แต่ว่าข้อยว่ามันขมนั่นแหม ก็เลยบ่ไปเอามากินอีกจักเทื่อ เลยเห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บแท้วะ บัดเจ้าของเอามากินเบิ่ง โอ้ย ขมก็ขม หลังจากที่กินเสาวรสเรียบร้อยแล้วจ้า ก็มากลับฮอดบ้าน มาบอกแฟนข้อยนั่นล่ะ เอาหมากลำไยลง เว้าพื้นนั่นน่ะ อยู่กันทางภาคอีสานบ่อึดดอกแนวสิกินนั่นน่ะ บ่ว่าสิเป็นกล้วย หมากลำไย หมากม่วง หมากม่วงนอกฤดู หมากทุเรียนก็ยังมีอยู่เด้อจ้า บางสวนก็ยังบ่ทันได้เบิดอยู่จ้า หมากลำไยข้อยก็หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เทิงใหญ่เต็มปากเต็มคำดีคือหยังนี่เด้อ ภาคอีสานบ่อึดเด้อแนวสิกิน หลังจากที่จัดหมากลำไยเรียบร้อยแล้ว ก็มาหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินตั๊วจ้าพี่น้อง หน่อไร่ที่ข้อยไปเบิ่งไฮ่นั่นน่ะ ข้อยก็ได้มาหน่อยหนึ่งอยู่ กำลังสิเกิดอีก เอามาบ่เบิดดอกจ้า ก็เลยสิเอามาฝานเอาไว้ถ้าแกงหน่อไม้แกงเปอะซั้นเดะ ถ้าเบิ่งมันสิแซ่บบ่ ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกหวา หน่อไม้อยู่หม่องปู่เพิ่นจำให้แหม หน่อหลายหลาย หน่อไม้มีแต่กอใหญ่ๆ จ้า บ่ได้ไปเบิ่งจักเทื่อเนาะ จักว่ากล้วย จักว่าอิหยัง แต่ว่าก็บ่ค่อยได้กินดอกว่า เจ้าของแล้วเบิ่งแล้ว เจ้าของเขาหลาย ขี้ขโมยน่ะนะ มันหลาย เขาเจ้าเคยไปเอา เขาเจ้าก็เอาตั้งแต่อยู่นั่นเนาะ บัดทีนี้เจ้าของไปเฮ็ดอยู่นั่นแล้ว เขาเจ้าสิกล้าไปเอาบ่ ก็ถ้าเบิ่งเอาตั๊วเนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้คนก็แฮ่งหากินหาอยากเนาะ เห็นกล้วยเครือใดแก่เขาเจ้าก็เอาเบิด บ่ได้เลือกว่าผู้ใดมีเจ้าของบ่มีเจ้าของล่ะแหล้ว คันบ่นอนเฝ้าอีหลีจ้างก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง กล้วยก็ได้ กล้วยซุมื้อนี้ก็แฮ่งหายาก ปลูกบ่ได้ก็เป็นตาโรค เป็นตาตายพายล่ะ กล้วยอีอ่อง ไปเอาหน่อไม้ก็บ่ได้หลายดอกจ้า เพราะว่ามันนั่นบ่มีหลายกอ เทิงเสียมก็บ่ได้ไปเอานำ หน่อนางดินเต็มอยู่ เสียมก็บ่ได้เอาไป เอาแต่มีดปะขอไป ก็เลยบ่ได้มาหลายจ้า ก็แล้วแต่ผู้ใดสิไปเอาล่ะเนาะ คันถ้าเขาเจ้าไปเอาก็เอาแล้วแล้วไป คันบ่ทันได้ไปเอาก็สิไปเบิ่งอีกอยู่ดอก คันมันมีก็สิเอามาไว้ถ้าต้มใส่เป็นหน่อไม้ถุงล่ะจ้า เพราะว่าข้อยน่ะมักกินหน่อไม้ถุง ข้อยเห็นเขาเจ้ากินแล้วเวลามันเบิดน่ะ มันอึดน่ะ มันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เจ้าว่าบ่ ห่าลางคนกินแล้วก็ปวดแข้งปวดขา ข้อยบ่ปวดเนาะ ข้อยก็กินได้เสยแล้วจ้า หลังจากปอกเปียกออกเรียบร้อยแล้วก็มาฝานตั๊วจ้า ฝานไว้ถ้าต้ม เว้าพื้นข้อยต้มหลายน้ำโพด มันก็เลยจืดจักหน่อย คันแม่นต้มน้อยน้ำนี่ก็สิแซ่บอยู่ล่ะจ้า ต้มคักต้มแหน่ สามน้ำสี่น้ำเอาโลดเนาะ ก็ว่าสิลองเฮ็ดแกงเปอะเบิ่งคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดนั่น มันสิแซ่บบ่ ก็จะเบิ่งเอา บัดทีนี้ก็สิบ่กล้าเฮ็ดหลายดอกว่า คันได้หลายกว่านี้ก็สิบ่กล้าเฮ็ดเบิดดอกบัดทีนี้ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อน่ะนะ หลังจากที่ฝานเรียบร้อยแล้วก็ไปเอาตะไคร้จ้า ตะไคร้ปลูกไว้ข้างบ้านนี่ล่ะ ปีนี้บ่ได้ปลูกฮอดข่าไว้พี่น้องเอ้ย ข้อยเอามาแล้วข้อยบ่ได้ปลูกแหม จนว่าสิเบิดฝนแล้วก็ยังบ่ทันได้ปลูกอยู่ ข่าก็จักสิได้กินบ่ได้กิน เอามาปลูกปีกายนี่ก็บ่ติด เพราะว่าข้อยมันเป็นคนกินข่าดีนะ เวลาข้อยบองปลาแดกข้อยก็ไปเอาแต่ข่านั่นล่ะมากิน เอาตะไคร้มาแล้วก็มาเอายานางที่ปั่นไว้ในตู้เย็นนั่นน่ะ เอามาใส่ไว้ เพราะว่ามื้อใดว่างๆ สิได้ปั่นยานาง เวลาเราอยากกินเราก็เอามาใส่กินโลดนะ บ่ต้องเสียเวลาไปคั้นยานางอีก เอาน้ำยานางใส่หม้อแล้ว ตะไคร้ก็ใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว ก็มาตำข้าวเบียร์ตั๊วจ้า ข้าวเบียร์นี่ก็ใส่หลายเสียเหลือเกิน เอาไปเอามาก็เลยเป็นจักว่าต้มข้าว หรือว่าแกงเปอะก็บ่รู้คือกัน เพราะว่ามันเหนียว เหนียวใส่กันไปเบิดเลยแหมจ้า นี่ล่ะเขาเอิ้นเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดบ่มีแนวพอดีพอดำ เอาไปเอามาก็ อันข้าวเหนียวนั่นน่ะหลายกว่าหน่อไม้อีกต่างหาก คันใส่จักช้อนน้อยๆ หนึ่งก็สิไคอยู่ดอก อันนี้ก็คิดว่าเจ้าของข้าวบ่อึดติ ก็เลยใส่หลาย เบิ่งแหน่อยู่นำครกนี่เอาออกมาบ่เบิดเด้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เอาข้าวเบียร์อิหยังใส่ข้างหม้อเรียบร้อยแล้วก็มาซอยบักพริก ก็ว่าสิบ่ใส่เผ็ดดอกจ้า คันแกงหน่อไม้เขาเจ้าบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดเด้อ มันสิออกฮ้อนท้องพะนะ ก็ใส่ส่ำนี้ล่ะ ซอยเอาบ่ตำเอาดอก คันมันสิออก มันสิเผ็ดก็มันเผ็ดโลดเนาะ ใส่บักพริกที่ซอยเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรสจ้า ตามไปด้วยรสดี รสดีนี่ก็ต้องใส่เด้ มันสิได้นัว เว้าพื้นรสดีนี่ข้อยใส่ฮอดแกงผักขี้เหล็กพู้นแหล้วเนาะ บ่ว่าแต่แกงหน่อไม้แล้ว แกงหน่อไม้เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาทอดไข่จ้า อันนี้ทอดไข่สิไว้ให้ลูกสาวกับลูกชายนำซั้นเด้ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ไปซื้อปลาทู สิเอามาคั่ว คั่วใส่น้ำไว้ถ้าใส่ซงใส่ข้าวกับใส่หัวอาหารน่ะนะ ให้แกได้พากันกิน ให้กินแต่หัวอาหารแล้วก็เหลือโตนเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเมนูให้จักหน่อยแหน่ ห่าเขา อ้วนขึ้นจักหน่อย เหลือโตนเนาะ ตั้งแต่เจ้าของก็ยังกินอาหารทุกอย่างเนาะ อันนี้สิกินแต่หัวอาหารเบิดปีเบิดชาติก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ ขนาดเจ้าของก็ยังอยากกินข้าวกับลาบงัวเนาะพี่น้อง พวกเจ้าว่าบ่ แต่ว่าลาบงัวข้อยก็บ่มักท่อป่นปลาทูดอกหวา ไข่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาเฮ็ดของเจ้าของตั๊วจ้า เคิ่งหนึ่งเอาไว้ถ้าให้ลูกสาวกับลูกชาย แต่ว่าเคิ่งหนึ่งนั่นเอามาผัดไว้จะใส่กันกับน้ำพริกเผา ข้อยก็มาผัดน้ำพริกเผาซะก่อน ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ผงชูรสคือเก่าหั้นล่ะจ้า อันขาดบ่ได้คือเก่าหั้นล่ะ รสดี อาหารข้อยทุกเมนูนอกจากตำบักหุ่งต้องใส่รสดีเบิดทุกอย่างจ้า ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็มาถึงเวลามาผัด ซิมเบิ่งแล้ว คันมันนั่นแซ่บแล้วก็เอาไข่ลงไปผัดจ้า โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันก็ถึงเวลาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า บัดทีนี้ก็ซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บอยู่ดอกหวา เมนูนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ หัวตั้งแต่เฮ็ดเทื่อแรกนี่ล่ะจ้า ผัดไข่ใส่น้ำพริกเผาเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลามาตักแกงเปอะหน่อไม้จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีสามอย่างนี่ล่ะ เมนูก็ได้